นี่จะลงแข่งครับ ไอ้หยอเอียวเล่นเต็น
รถวิ่งงานเว้ย
ไอ้ยา
ไม่ใช่รถแข่ง
รถใช้งาน
เออมันต้องมีรุ่น
รถแข่งนี่เลย
มันต้องมีรุ่นนี่ไอ้รุ่นใช้งานเนี่ย มีไหมอ่ะ
ใช้งานได้ด้วยแข่งได้ด้วยนะ
เออ
เหรอ เอาฝาท้ายออกด้วยอู้
เออแกเปิดฝาท้ายอย่างนี้แหละ
ให้มันดังตั้งตั้งอ่ะ
เปิดไปอย่างนี้แหละพี่เอา
มั่วเอ็ม
อันนี้ก็ถอดลูกเรียบร้อยน่าจะใส่ลูกแข่งเนาะ คนอย่างนี้ เหรอมาสนามเจ้าเงาะครับเดี๋ยวจะลงแข่งรุ่นไหนยังไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องรอติดตามชม
นี่จะวิ่งอย่างนี้แหละแกจะวิ่งตรงนี้เลย
ใช่ไหม
ทำไมเงี้ย
เอ้ยยกดำวิ่งเลยเนาะ โอ้ ว้าแกปูกระบะเลดหมดเลยวะ
จะไม่มีอะไรมาตายเหรอ ตายเลยแก
เนี่ยผมชอบแต่ท่อแกนี่แหละ <laughs> ท่ออะไรวะเนี่ย อู้ ดูขวนเลย แมม จะวิ่งได้ไหมเนี่ยวนขนาดเนี้ยอะ ลูกพี่ ทำท่อทรงแปลกๆเว้ย สูตรได้ปะ มาฐานนี่เลย เอาเดี๋ยวแกะผ้าใบออกกันครับมันต้านลม
นี่เปิดฝาท้าย
เปิดฝาท้ายวิ่งด้วยไม่ให้มันอันนั้นเนาะ
ยกดัมวิ่งอย่างนี้เลย แค่นี้ออกเลย
เดี๋ยว service ก่อน
เขาเรียกว่ารถวิ่งงาน
เออนี่แหละเขาจะรู้ว่าวิ่งงาน
เนี่ย รถวิ่งงานมัน
ไม่ได้วิ่งคุยเนาะ
เออนี่ไม่ได้คุย
เอ้ ยยา
เออไม่ต้องคุยแล้ว
แต่มันจะลื่นนะดิ
ลื่นน้ำลายนะ
ลื่นน้ำลายอ่ะ
ดู เศษยังอยู่เลยเนี่ยไอ้เศษผมเนี่ย
อ่า
เออไม่ได้คุย
เออ
นี่เห็นไหม
เออ
แล้วก็ม้วนเก็บเลยเห็นไหม
วิ่งงานได้ด้วยแข่งได้ด้วยของแท้ดีวะ
แสดงว่าเมื่อคืนไปวิ่งงานมาใช่ไหมช่างเหี่ยว
ฮะ
เมื่อคืนไปวิ่งงานมาใช่ไหม
เออ ก็มาจากใต้นี่เนาะ
มาจากใต้เลย
ไอ้ยาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะนี่
แล้วแกจะลงแกจะลงรุ่นอะไร
รุ่นอะไรอ่ะ
รุ่นโอเพ่นละโน
เสียท็อปมาแล้วบอก
ไหน
ได้ยิน
ยังไม่เห็นเลย โอ้ เดี๋ยวรอชมได้เลยครับว่าจะเรงขนาดไหนนะจ๊ะ
วิ่งงานเซม
ถอดท่อออกไปมันอั้นเลยวนมาขนาดนั้นหนู
เป็นฟูด
อ๋อใช่ไหมอ๋อสูตร เอื้ออย่างลั่นเนาะอื่นวนมาเนาะ
ใช่เพราะว่ารอกรรมการ
เดี๋ยวจัดทรงกันครับ เดี๋ยวลงแข่งแต่วันนี้แหละ